ปลูกครั้งเดียวมีกินตลอดปีอ่ะนี่สองปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยขยายมาเรื่อยๆอันนี้จากกระถาง หกนิ้วสองรู ภาชนะอะไรที่มีรูปลูกได้หมดไม่มีก็เจาะเอาเนี่ยอย่างเงี้ยติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเจ็ดวันรากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมาทำแบบนี้สลับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเราก็จะมีผักแขยงไว้กินตลอดปีนะครับแล้วก็ขยายได้ตลอดไปแหละวิธีปลูกผักแขยงในกล่องโฟมอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยนะครับหลักๆก็จะมีกล่องโฟมอันนี้เป็นชุดปลูกของเราเนาะแนะนำชุดปลูกของเราไปด้วยนะครับแต่สำหรับพี่น้องที่หาหาได้หรือว่ามีอยู่แล้วนะครับก็ใช้อุปกรณ์ตามนี้ได้เลยเนาะมีกล่องโฟมนะครับ มีกระถางมีปุ๋ย เอ บี หกร้อย มิลลิลิตร มีคู่มือให้มีถุงคลุมกล่องให้แล้วก็ มี ถ้วยตวงปุ๋ยแล้วก็หลักๆเลยก็คือขุยมะพร้าวนะครับอ่าแล้วก็ของเราก็จะมีอันนี้ชุดปลูกของเราเนาะ ก็คือจะมีต้นพันธุ์ไปให้สองต้นแบบนี้นะครับแต่สำหรับ พี่น้องที่ไม่มีเนาะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งแต่การชำเลย นะครับชำชำผักแขยงแล้วก็ จนเก็บเก็บกินเก็บขายแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีต้นพันธุ์แบบนี้เนาะหรือว่าใครหาซื้อต้นพันธุ์แบบนี้ได้ตามร้านเกษตรทั่วไปก็หาซื้อได้เลยนะแต่ของเราเนี่ยเราจะขายที่นี่ก็คือต้นละสิบบาทแต่ถ้าเป็นชุดปลูกมันก็จะแถมไปชุดปลูก แบบนี้สองต้นพอเราได้ต้นพันธุ์แล้วเราก็มาเตรียมกล่องโฟมเลย แต่ถ้าซื้อชุดปลูกจากเราไปหรือว่าซื้อต้นพันธุ์จากเราไปก็จะง่ายหน่อยเนาะไม่ต้องชำเองนะครับ หรือไปไปไปหาตามร้านเกษตรก็ได้น่าจะมีไหม ในถุงดำแบบนี้น่าจะมีเนาะ เออหรืออาจจะเป็นแบบ เคยเห็นไหมที่เขาใส่ หูหิ้วนะ ไอ้เล็กๆเนาะเออหรือว่าในคุในกะละมังอะไรที่เขาแบบตั้งขายอย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็ได้เราก็คือแบบ เอาออกมาทั้งรากเลยอันนั้นคือไม่ต้องชำแบบนี้แล้วนะ ถ้าไปเจอตามร้านเกษตรเนาะอันนั้นคือไม่ต้องชำแล้วเรา ก็คือเราเราเอารากมันนะครับมาใส่ฟองน้ำแล้วก็มาลงเลยหรือว่าเอามาใส่ กระถางนี้แล้วก็ลงได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวยึดรากเขาไว้นะครับลงได้เลยนะครับ อ่าทีนี้อ่ะเตรียมกล่องก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ถุงคลุมกล่องเราก็จะพอดีกับกล่องโฟมเราเนาะ มาค่ำหน่อยนะครับวันนี้มีแมงหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ นะ นี่นะครับก็คุมคุมถ้าเป็นถุงคลุมกล่องเราก็คุมได้สุดกล่องโฟมแบบนี้เลยเพราะไม่ไม่ต้องกลัวเปื้อนเลย นี่ ไม่ต้องกลัวกล่องโฟมเปื้อนเลยล้างง่ายครับ ล้างง่ายอ่ะ ได้ประมาณนี้เนาะทีนี้ เราก็เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะให้ใส่น้ำไปก่อนแบบนี้เออ อ่าแล้วก็ค่อยมาใส่ปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนก็ได้ใส่ปุ๋ย B ก่อนก็ได้นะครับของผมผมจะใส่ปุ๋ย B ก่อนเนาะ อ่าหนึ่งถ้วยตวง นะครับอันนี้เป็นถ้วยสามออนเนาะ ถ้าอยู่ข้อนี้ นะครับถ้าอยู่ข้อนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบสองซีซีถ้าอยู่ข้อนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าแต่ถ้าเต็มเลยคือร้อยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราใส่แค่ เจ็ดสิบสองพอก็คือข้อล่างนี้ครับถ้าซื้อปุ๋ยจากเราหรือว่าชุดทดลองปลูกจากเราไปนะครับ เนาะเพราะใส่เยอะกว่านี้ได้ไม่ได้ครับแต่เปลืองเราใส่แค่นี้พอนะครับปกติแต่ปกติที่สวนก็ไม่ได้ดูนะ ว่ามันข้อไหน เพราะว่าเราเราอย่างนี้ไง เพื่อความง่ายไง เนี่ยเพื่อความง่ายประมาณนี้เราก็ใส่เลยจวกเลยแต่อย่าล้นพอถ้าล้นนี่คือปุ๋ยเกิน นะครับอืมแค่นั้น อ่าเราก็คนก่อน ชึบ อืม อ่าเสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ย A นะครับใส่ปุ๋ย A ใส่ปุ๋ย B เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย A เท่านั้น นะครับใส่ปุ๋ย A เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย B เท่านั้นเหมือนกัน นะครับอืม เราก็ใช้สายยางใครมีน้ำแรงๆก็ใช้สายยางคนแบบนี้ได้เลย นะครับอืม ถ้าใครไม่มี น้ำแรงๆแบบนี้ก็เอาน้ำใส่ให้เต็มก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ยทีละตัวคนละลายให้เข้ากัน ทีละตัวไปเนาะ นะครับ น้ำบาดาลก็ใช้ได้เลยนะครับเนาะน้ำประปาก็พักไว้ สองถึงสาม วันนะครับให้คลอรีนระเหยค่อยเอามาปลูกหรือจะปลูกเลยก็ได้นะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำประปานะแถวแถว ชนบทเราตอนนี้แทบจะไม่มีคลอรีนแล้วแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่กรุงเทพอะคลอรีนอาจจะเยอะหน่อยก็พักไว้หน่อยสักสองสามวันนะครับแต่จริงๆคลอรีนเพนระเหยไปเองนะ เพนระเหยไปเองจริงๆเราปลูกได้นะครับ อ่ะโอเค อ่าพออ่าเราได้ อ่าได้ได้ปุ๋ย เอ บี นะครับผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาฝามาปิดเลยฟับ เนี่ยครับฝา ลืมบอกไปนะครับ วิธีเจาะรูนะครับเนาะ คือเราอาจจะ ถ้าเอาง่ายๆเอาคัตเตอร์กรีดก็ได้นะมันอาจจะไม่สวยหน่อยเนาะเนาะถ้าแต่สำหรับคนที่มีกล่องมือสองอะเนาะก็คัตเตอร์กรีดเลยก็ได้แต่ถ้าจะให้สวยขึ้นมาหน่อยก็คือหาเหล็ก กลมๆขนาดนี้ครับลนไฟ นะครับกลมๆขนาดนี้ เอ่ออาจจะเป็นปลากระป๋องมีปลากระป๋องใหญ่เท่านี้ไหม มีเนาะเออปลากระป๋อง ปุ้มปุ้ยเออนะครับ เอาไป อ่าซื้อมาเทปลากระป๋องออกนะครับ แล้วก็เอาไปลนเตาแก๊สนะครับหรือว่าเตาไฟแล้วก็ เอามาจิ้มนะครับ ถ้าเราจะปลูกหนึ่งรูเราก็จิ้มตรงกลางเนาะอันนี้เราจะปลูกสองรูแล้วก็ขอบๆอย่างนี้ได้เลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าไม่มีหาจริงหาหาไม่ได้เลยก็อาจจะมีเหล็กขด ขดนะครับขดแล้วก็บิดขึ้นมาเราเคยทำคลิปให้ ให้ให้หลายรอบแล้วเนาะวิธีการทำเหล็กเจาะเองครับอืมซึ่งถ้าขี้เกียจไปหาปลากระป๋องขี้เกียจไปหาเหล็กมาขดเราก็มีขายอยู่เนาะเออทักแชทมาได้พอเราเราได้ฝากล่องโฟมที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบชุบชุบเราก็ปิดให้สนิทนะครับทีนี้ เราจะมาเตรียม ต้นพันธุ์ ถ้าใครอยากจะปลูกในถ้วยปลูกสีเขียวแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยในถ้วยปลูกสีเขียวแบบนี้ เราก็แนะนำว่าให้เจาะ สองรู สองรูก็ได้เนาะสองรูนี่ก็กินไม่หมดแล้วนะอยู่ที่บ้านเนี่ยสองรูแบบเนี้ยเนาะสองรูนะครับแต่เป็นรู เท่ากันกับสลัดนะครับเหล็กกลมหนึ่งนิ้วครึ่งเอามาเจาะได้เลยเท่ากับสลัดนะครับแต่ถ้าอยาก ได้เยอะๆหน่อยก็ห้ารูหกรูเจ็ดรูแต่อย่าเกินแปดนะครับถ้าเกินแปดแล้วเดี๋ยวตอนที่ผลอายุเยอะๆแล้วเราจะเติมน้ำไม่ไหวนะครับ แทบจะอาทิตย์หนึ่งได้เติมทีหนึ่งเลยเนาะ ประมาณนั้นนะครับเนาะอืมนะครับเราก็หย่อนลงได้เลยแต่กรณีที่ซื้อชุดปลูกจากเราหรือว่าซื้อซื้อต้นพันธุ์จากเราอันนี้ต้นละสิบบาทนะครับ เราก็แค่ถอดถุงนะครับ ถอดถุงดำ ออกมาอย่างนี้ได้เลยแล้วมาใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ ของเราเนี่ยคือไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวเชื้อรานะครับเพราะว่าเราลดไตรโคเดอร์มาทุกๆเจ็ดวันนะครับก็จะมีเชื้อเขียวเราจะลดทุกเจ็ดวันนะครับในต้นพันธุ์เรานะครับเพื่อไม่ให้มีเชื้อราเราเราใส่แบบนี้ได้เลยแล้วก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยกบเพิ่นซะหน่อย กบเพื่อยึดรากเพิ่นแค่นั้นแหละครับ ยึดลำต้นจริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่เราจะใส่นะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้น <laughs> เนี่ยถ้ามันเป็นดินเลยมันจะเป็นหญ้ามันจะขึ้นไง นี่ เราก็ใส่โปะโปะ โปะโปะ แค่นี้ครับ แล้วก็มาหย่อนลงเลย นี่แค่นี้ตัวนี้มันยาวเราก็อาจจะ ใช้กรรไกรตัดออกไปก็ได้ตัดทิ้งไปเลยหรือว่าตัดกิ่งใส่แกงไปเลย นะครับหรือจะตัดไปชำไม่แนะนำให้ชำมันยังอ่อนอยู่ให้ตัดทิ้งไปให้เอาไปทำกินดีกว่า พอได้อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ไปทีนี้ ถ้าพี่น้องได้ต้นพันธุ์ยาวๆไปแบบนี้ก็ ตัดออกเลย ตัดออกได้เลยนะครับ ทีนี้เป็นกรณีที่ ลักษณะเดียวกันนะ เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราไปเจอต้นผักแขยงที่อยู่ตามร้านเกษตรทั่วไปที่เขาใส่ ใส่คุใส่กะละมัง ใส่อะไรขายอ่ะ เนาะ มาอ่าเราเราสามารถที่จะ ถอนมาลงได้เลยเหมือนกันอ่าแบบเนี้ยถ้าเราสมมติว่าเราเราเราอยากได้หลายต้นเราก็สามารถเอาออกมาอย่างนี้ได้เลย ลักษณะเดียวกันนะสมมติเราไปเจอในกะละมังเป็นอย่างนี้เราก็บิออกเลย เนี่ยบิออกเลย ถอนจากดินมาก็ได้ นะครับถอนออกมาทั้งรากเนี้ยอันนี้คือไม่ต้องชำแล้วถ้าเขามีรากเนี่ยไม่ต้องชำแล้ว แต่ แต่การที่เราชำเนี่ยเราจะได้ต้นพันธุ์ใหม่ไง อ่ะทีนี้เปิดน้ำหน่อยต่อ เราก็ล้างออกเนี้ย อืม อุ้ย อ่ะเนี่ยครับนะเราจะได้ แบบนี้ เราก็ขยายได้ นะอันนี้เอามาใส่รูนึงอย่างเงี้ยได้เยอะเลย อ่ะอันนี้เอามาใส่ รูนึงอย่างงี้นะใส่อีกรูนึงอย่างงี้ แป๊บเดียวนะครับเขาจะแตกกอเยอะเลยนะครับอ่าแต่ของผมจะทำให้ดูก็คือจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมกล่องไว้ จะใส่อย่างนี้เลยนะครับ ก็มาใส่เหมือนเดิม ฟึบ แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับ โรยลงไปเลยฟ้าบ หาอะไรรองหน่อยเด้อเพราะว่าเห็นไหมเหี่ยมันเหี่ย นะ ฮึบเอออืม อ่า เวลา ขุยมะพร้าวเนี่ยดูให้ดีๆเด้ออย่าไปดูอย่าไปซื้อขุยมะพร้าวที่มันดำๆหรือว่า มีกลิ่นแรงๆอันนั้นมันจะมีสารเทนนินเยอะซึ่งถ้ามีสารเทนนินแล้วมีเชื้อราแน่นอนเวลาที่เราเอาหย่อนลงไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เหลืองตายนะครับเนี่ยนะ วิธี เลือกซื้อขุยมะพร้าวให้ให้ ให้ซื้อแบบนี้เผื่อเราใช้ปลูกผักอย่างอื่นนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เพาะเมล็ดใช่ไหมมันชำแต่ถ้าเป็นผักอย่างอื่นๆนะครับถ้าเราเพาะเมล็ดอ่ะ อย่างผักชงผักชีอะไรพวกนี้แบบนี้อัตราการงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสารเทนนินไม่มีดมกลิ่นดู ถ้ามีกลิ่นมะพร้าวอ่ะนะครับ ถ้ามีกลิ่นมะพร้าวอันนั้นอ่ะคือแบบ แนะนำให้ล้างน้ำก่อน สองถึงสาม วันเสร็จแล้วก็ เอามาแช่ไตรโคเดอร์มาอีกสามวันค่อยมาปลูกนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือใช้ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ชึบ อ่า อืม อืม เนี่ยอย่างนี้นะครับอ่า ก็รอให้เพิ่นสะเด็ดน้ำหน่อยนะครับเห็นไหมครับรากมันจะซอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อ่าสมมติว่าสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เราก็เอามาหย่อนลง ปาบ แค่นี้เองครับหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องขุดดินไม่ต้องถอนหญ้าแล้วก็ไม่ต้องฉีดยา นะครับอีกเหมือนเดิมวิธีการดูแลรักษา การเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับแล้วก็การขยายพันธุ์เรื่องโรคโรคแมลงไม่มีเลยนะครับผักแขยงนี่นะครับ การปลูกแบบนี้อย่างที่บอกนะมันปลูกครั้งเดียวเนาะ คือมัน มีกินตลอดปีอะแล้วก็ขยายได้ตลอดไปด้วย
เราต้องขยายไปเรื่อย
อ่าทีนี้วิธีการดูแลรักษาคือมีดอกให้รีบตัดออกครับ เนี่ย มีดอกให้รีบตัดออก ตัดทิ้งก็ได้เนี่ย ตัดทิ้งก็ได้ อ่าตัดออกออกไป เพราะว่า ผักทุกชนิดเลยครับเนาะ คือถ้าเป็นผักกินใบอะครับถ้าเพิ่นมีดอกเนาะเพิ่นก็จะ ทำให้ต้นอะแก่ไวนะครับโทรมไวนะครับ เพิ่นจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับนี่ เนาะแค่นี้เองวิธีการดูแลนะครับนี่สองปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยขยายมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดู เป็นอันเลยเนาะอันนี้ อันนี้จากกระถาง
หกนิ้วครับ
หกนิ้วเห็นไหม
สองรูสองรูเหมือนกัน
สองรู นี่สองรู
อันนี้มันขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าตัดออกไปแล้ว
อ่า
ตัดออกไปชำ
อันนี้ตัดออกไปชำ
แล้วก็มันขึ้นมาใหม่
อ่าขึ้นมาใหม่ตัดออกไปชำแบบไหนนี่ตัดแบบนี้ครับนี่
นี่มันตัดแบบนั้นแหละ
นี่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 
แล้วแล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้
นี่ เนี่ยตัดอย่างนี้ครับ
เออตัดแบบนี้แหละ แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้
ใช่ครับ ตัดชำตัดขายหรือว่าตัดกิน แบบนี้ นะครับอ่าแล้วก็ สักพักหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เดือนหนึ่งแหละไป เดือนหนึ่งอะนะครับถึงจะพอ
ครับ
พอพอกินพอขายอันนี้ต้นที่เราชำไว้เบิงเด้ออ่าอย่าแห้ง เบิงบ่มีมันมันบ่มีกองลง เบิงนี่ อ่าอย่าอีกคือเก่า <laughs> ตัวนี้จาก กระถางสามนิ้วแปดรู
สี่นิ้ว
เอ้ยสี่นิ้วแปดรู แต่หายไปหนึ่งรูละ
อืม
ขายไปละ
ขาขวา
มีพี่พี่น้องมามาสวนอยากได้เออเพิ่นก็ให้เพิ่นไปนะครับเบิ้งที่หลังงามบ่ครับ
อยากได้
อันนี้แปดรูอันนี้ก็สองรู อันนี้ห้ารู นี่ห้ารูก็สวยเหมือนกันนะ เหมือนกันแหละครับเหมือนกันกับ สะระแหน่เนาะเพราะว่าเขาเป็น พืชพืชเขาแบบลักษณะคล้ายๆกันก็คือ ไม่ต้องเพาะเมล็ดก็คือชำสามารถชำจากต้นได้ เนาะแล้วก็ขยายได้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าสะระแหน่ใช้เวลาสามวันรากงอกตัวนี้ใช้เวลาเจ็ดวันรากงอก นะครับ แล้วก็อันนั้นสามวันรากงอกแต่รอเจ็ดถึงสิบวัน สะระแหน่เนาะให้รากเขาแข็งแรงแต่ตัวนี้ต้องรอสิบสี่ถึงสิบห้าวันให้รากเขาแข็งแรงนะครับค่อยมาลงประมาณนั้น นะครับแต่ขันผู้ใดเอาจาก ในในขี้ดินนะครับที่มีหากแล้วมาลงก็คือลงเลยเลยไม่ต้องรออันนี้อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้โชว์ อ่าภาชนะเหมือนเหมือนเหมือนกันนะเนาะภาชนะอะไรที่มีรูว่าปลูกได้หมดถ้าไม่มีก็เจาะเอา
อันนี้ก็ตัด เอออันนี้ก็ตัดจากมีด
เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ใช้คัตเตอร์ตัดเอา
แล้วก็กรีด
กรีดเอานี่ เดี๋ยวยกให้ดู นี่ เนี่ย
กรีดอ่ากรีดเอา
ใช่ครับ แล้วอันนี้ตะกร้าใส่อะไรก็ไม่รู้นี่ เออใส่ช้อนอ่าภาชนะอะไรที่มีรูปลูกได้หมดไม่มีก็เจาะเอานะครับ อืม วิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ยสมมติเนาะ
อยู่ข้างกอง
ใช่ตั้งแต่เราเราปลูกเราเราลงกล่องนี่นับไปเลยหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเติมเลย นะครับ สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เนี่ยน้ำเพิ่นจะลดไปครึ่งกล่อง
ทำให้รถรถขึ้นกล่อง
สมมติลดไปครึ่งกล่องให้เราเติมแค่น้ำเปล่าก่อน คันมันมันฝุ่นหลายสิคันอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเด้อ เนาะอ่าแต่สมมติอ่า
เยอะ
ถ้าฝุ่นมันเยอะถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพราะว่านี่มัน ขยายมาสองปีแล้วไงครับอืมอันนี้คือมันนาน มันนานมากแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยอ่ะ อืม อืม
ธันวากันนี้ก็ได้หกเดือน
ใช่ แต่ต้นพันธุ์ขยายมาสองปีแล้วอย่างเงี้ยอ่ะ ผักแขยงเราเติมเต็มได้เลยนะครับเนี่ยรอบแรกเราเติมแค่น้ำเปล่าก่อนเนาะอันนี้คือ อันนี้ลงใหม่ เนาะเพิ่งลงนับไปอีกหนึ่งเดือนนะครับเพิ่นจะสวยแล้วน้ำเพิ่นจะลดไปครึ่งกล่องก็ให้เราเติมแบบนี้เติมเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่ไปเลยนะทีนี้ มันบอกไม่ได้ว่าน้ำ รอบถัดไปน้ำมันจะลดอีกเท่าไหร่ มันแล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่อากาศแล้วแต่พื้นที่ นะครับสมมติว่า นับไปอีกสักประมาณสองอาทิตย์ นะครับสองอาทิตย์เพราะว่ารากเพิ่นไม่ได้เยอะไงเห็นไหม สองอาทิตย์น้ำเพิ่นลดไปอีกครึ่งกล่อง อาจจะลดเลยครึ่งกล่อง เนาะ ทีนี้รอบนี้แหละให้เรามาเติมปุ๋ย นะครับวิธีการเติมปุ๋ยก็ ไม่ต้องใส่ เต็มเต็มถ้วยตวงเหมือนตอนปลูกครั้งแรก ให้เราใส่แค่ครึ่งถ้วยตวงนะครับ อยู่ที่สามสิบซีซีประมาณนี้นะครับเติมไปเลยนะครับ ไม่มีเกินนะครับ อืม นี่ นี่ครับใส่ A เท่าไหร่ก็ใส่ B เท่านั้นใส่ B เท่าไหร่ก็ใส่ A เท่านั้นเหมือนเดิม เนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอย่างนี้ แต่ถ้าสมมติว่าลืมดูจริงๆมันเลยแบบ เหลืออีกนิดนึงก็จะหมดแล้วอันนั้นให้เราเติมเต็มถ้วยตวงไปเลย นะครับสมมติมันลืมอ่ะมันมีนะที่สวนเราก็มีนะคือแบบโอ้เหลืออีกหน่อยเดียวเองอ่ะเกือบตายแล้วอ่ะอันนั้นก็ให้เราใส่ ถ้วยตวงหนึ่งไปเลยนะครับอ่าอ่าทีนี้เราใส่ไปแล้วเราก็ใส่น้ำไปเหมือนเดิม อืม เนี่ยครับแค่นี้ อ่าแค่นี้นะครับแล้วเราก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ฟึบ เนี่ยครับแค่นี้รอบถัดไปเนี่ยก็คือถ้ามันลดลงไปอีกครึ่งกล่องก็คือเติมน้ำเปล่าอีกเนาะแล้วรอบถัดไปอีกถ้ารอบถัดไปอีกนะครับถ้าเพิ่นลดลงอีกครึ่งกล่องเราอาจจะเติมน้ำเปล่าหรือเติมปุ๋ยก็ได้ทีนี้ เพราะว่าผักแขยงเพิ่นไม่ได้กินอาหารเยอะนะ นะครับอืมคือพูดง่ายๆคือพอเพิ่นโตแล้วนะเราอาจจะเติมปุ๋ย เติมปุ๋ยหนึ่งรอบแล้วเติมน้ำเปล่าสองรอบแล้วค่อยมาเติมปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะหรือเราอยากจะเติม สลับ สลับน้ำสลับปุ๋ยสลับน้ำสลับปุ๋ยก็ได้เหมือนกัน นะครับอืมเนาะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้วิธีการ เติมน้ำเติมปุ๋ยเนาะทีนี้ถ้าเราจะขยายพันธุ์นะครับก็ไม่ยากนะครับ เราอาจจะอยาก ขยายพันธุ์แบบให้ติดง่ายๆเราก็ เนี่ยแบบตัวเนี้ย มันอาจจะแน่นแล้วเนี่ย เราอาจจะถอนออกมาแยกเลยแยกกอได้เลยเอาตัวนี้แล้วกันเนาะทำตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าเพิ่งตัดชำไป นะครับอืมถ้าใครอยากให้มันแตกยอดไวๆนะครับก็ให้เราถอนออกมาได้เลย นี่ นี่ นี่อย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็มาแยกออกเลย ถ้าเราอยากขยายแบบไวๆนะ อ่าเราก็ล้างซะหน่อยก็ได้ อ่าเจ้า อืม อืม เวลาล้างก็หาอะไรรองหน่อยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันกลับเอาใช้ได้ใช้ใหม่ได้หมด นะครับฉีดเลย อืม ก็สมมติว่าสะอาดแล้วกันเนาะอ่า
โอ้โหได้เยอะเลย
ได้เยอะเลยได้อีกหลายกล่องเลย
ได้หลายกล่อง
ได้อีกหลายกล่องเลยอู้เบิ่งทีละนี่ เบิ่งทีละนี่
อะไรเงี้ย
อ่าญาอีกคือเกานี่ นี่ เสียวจะกองเอา อืมเสียวจะกอง คือถ้าเราไม่ขยายไง เนี่ย
มันก็แน่น
คือถ้าเราไม่ขยายใบเขาจะเล็กลงเล็กลงไงเอานับไปเลยสี่เดือนไปให้ขยายทีหนึ่ง เนาะเขาอันนี้เขาเขาเขาลงใหม่กะประมาณสี่เดือนเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันพร้อมขยายแล้วครับ
เนี่ยคือมันพร้อมขยายแล้วนะมันแน่นเห็นไหมเนี่ย
มันห้าเดือนกว่า
เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับให้เราขยายออกถ้าไม่ขยายออกเนี่ยคือใบเขาจะเล็กลงเรื่อยๆครับ เนี่ยเราจำเป็นต้องขยายออกอย่างเงี้ยอยากสวยไวก็ใส่เยอะหน่อย อ่าอยากสวยไวก็ใส่ประมาณนี้ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ภาชนะที่เราปลูกเนาะ เนี่ย มันแล้วแต่ภาชนะที่เราปลูกนะครับ ถ้าภาชนะเพิ่นใหญ่เราก็อาจจะใส่ต้นใหญ่ เนาะถ้าภาชนะเพิ่นเล็กเราก็อาจจะใส่ ต้นเล็กอย่างเงี้ยครับ อ่าประมาณนี้อ่าอันนี้วิธีขยาย อย่างแรกก็คือเอาเนี้ยไปลงได้เลยลงในกล่องโฟมเหมือนเดิม เนาะเติมน้ำเติมปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งแรกที่เราปลูกนี่แหละนะครับอืมคืออันนี้ไม่ต้องเอาไปไว้ในร่มแล้วนะเพราะว่าเขามีรากแล้วก็คือให้เราเอามาไว้ให้เขาได้รับแสงได้เลยนะครับทีนี้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือการ การตัดมาชำ เราก็มาเลือกยอดที่ เขาแบบนี่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเราตัดไปเลย นี่ เนาะเราก็ตัดมาเลยครับ มีดอกก็ตัดออกเลย อืม อืมนี่ตัดออกเลยอ่า อ่าแล้วก็อย่างนี้ อ่าเอามาใส่ถ้วยปลูก ฟองน้ำนี่มีมีหน้าที่แค่ยึดลำต้นกับยึดรากไม่ให้เขา ร่วงลงไปส่วนขุยมะพร้าวมีหน้าที่ยึดลำต้นกับยึดรากไม่ให้เขาล้มนะครับแค่นั้นเอง อ่าแล้วก็ใส่ไป อย่างนี้ ชุบ อ่าทีนี้เราก็ฉีกเลยเนาะฟองน้ำเป็นรูอยู่แล้วเราฉีกมามันจะมันจะง่าย อ่าเราก็ทำอย่างนี้ ฟ้าบ อ่า อ่ะตัดยอดเพิ่นออกซะหน่อยผักกระแยง อืม เพราะว่าเพิ่นใช้เวลาเจ็ดวันนะครับรากเพิ่นถึงจะเริ่มงอกก็แล้วแต่ต้นพันธุ์ด้วยต้นพันธุ์แข็งแรงหน่อยก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่เจ็ดวันนี่แหละ นะครับแต่ถ้าไม่แข็งแรงถ้าอ่อนๆแบบนี้ก็อุ้ยอาจจะเปื่อยหรือไม่ก็อาจจะสิบยี่สิบวันนั่นแหละ นะครับตัดออกไป นะครับเราก็ใส่ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับแบ่งใส่ถ้วยปลูกไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนเอามาชำก็คือเอาไว้ในร่มก่อน ไว้ในร่มนี่คือร่มเลยห้ามโดนแสงเลยนะครับหรือเราจะเอาไว้ในนี้แล้วเอากล่องโฟมครอบไว้ก็ได้ กล่องโฟมเราเนี่ยถ้ามีอีกใบหนึ่งนะก็ครอบไว้เพราะว่ากล่องโฟมเพิ่นจะ รักษาความเย็นภายในไว้ได้ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีกล่องโฟมเยอะก็แนะนำให้เอาไปไว้ในร่มนะครับแล้วก็ ตรงนี้ให้เป็นน้ำเปล่าก่อนสำหรับมือใหม่นะครับแต่แต่เราชำนี่เราชำใส่ปุ๋ยเลยนะครับเราให้ใส่น้ำเปล่าก่อนนะครับเจ็ดวัน รากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมานะครับ เจ็ดวันรากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมาเป็นตุ่มๆแต่รอให้รากเขาแข็งแรงก่อนก็คือสิบสี่วันถึงสิบห้าวันนะครับ ค่อยเอาออกมา รับแสง นะครับง่ายๆแค่ทำแบบนี้สลับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเราก็จะมีผักแขยงไว้กินตลอดปีนะครับแล้วก็ขยายได้ตลอดไปแหละ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ